สุดท้ายโดนวิ่งแซงออนไลน์ออสตาแทงมาลูกนี้หลุดหลุดมาแล้วครับน้องบอลยิงเอ้าจังหวะสองจอจอโก โกโกโก บอล
โอ้โห เรียบร้อยครับประตูที่สามจากน้องโบ๊ทคำสิงห์ครับ แม่หลุดไปเดี่ยวๆแบบนี้ยิงจังหวะแรกเนี่ยอาจจะมีติดครับแต่ว่าบอลยังเป็นใจครับ กลับมาอยู่ที่หน้าของเขาแล้วก็แปรโล่งๆเข้าไปไม่เหลือครับออนไลน์ออสตาขึ้นนำมาอีกครั้งครับสามประตูต่อหนึ่งครับเนี่ยครับดูภาพช้าแทงให้มาสวยๆนะครับน้องโบ๊ทคำสิงห์ยิงจังหวะแรกติดแต่ว่าบอลไม่ได้ไปไหนครับตกมาหน้าเขาแบบนี้ก็แปรโล่งๆไม่เหลือครับ
โอ้อย่าเมาครับประตูทำได้ดีแล้วในช็อตแรกแต่ว่าบอลมันเข้าทางครับคนมันจะยิงได้
นะ
ความผ่อนคลายกลับมาเยือนฝั่งของออนไลน์ออลสตาร์อีกครั้งหนึ่งเลยครับช่องว่างทิ้งเป็นสองลูกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ แล้วความตึงเครียดก็ตีกลับไปทางฝั่งของ The Hip Hop อีกรอบหนึ่งครับแม่อุตส่าห์ตีไข่แตกได้แล้วครับ แต่ว่ามาเจอประตูนี้เพิ่มเข้าไปอีกดอกครับงานยากขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับทางฝั่งของ The Hip Hop
นี่ฮะน้องโบ๊ทคำสิง